ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบสามนาที จือฝูเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว เขารีบขับรถไปที่วัดเชิงหวง จริงๆแล้ววัดนี้อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านจางหลิง แต่เนื่องจากเขาขับมาจากอพาร์ตเมนต์เลยทำให้เสียเวลาเป็นอย่างมาก เมื่อมาถึงวัด สภาพวัดเงียบและรกร้าง ดูเหมือนว่าการช่วยเหลือโมชีในครั้งนี้ เขาจะไม่ได้มาคนเดียว เวลาที่เขาไขปริศนาได้ ก็จะคอยมีเจ้าวิญญาณเด็กน้อย ที่เจอในตอนที่สอง มาคอยป้วนเปี้ยนตลอดเวลา เมื่อเข้ามาภายในวัด จือฟูได้นำยันรูปคนที่เขียนชื่อเหนียโมลี่ นำมาวางไว้ที่แท่นบูชา ตามขั้นตอนที่เขียนไว้ในบันทึกที่อยู่บนโต๊ะ หลังจากนั้น ขณะที่เขากำลังจะเขียนคำร้อง เพื่อกักขังวิญญาณโมลี่ จู่ๆวิญญาณเด็กน้อยก็ขโมยยันรูปคน แล้วหายไปในประตูที่อยู่ด้านหลังรูปเทพเชิงหวง เมื่อเขาเดินตามวิญญาณเด็กน้อยไป ก็พบประตูหลังวัดที่เต็มไปด้วยเหล่าวิญญาณที่เดินป้วนเปี้ยนไปมา เขานำยันรูปคนกลับมาวางไว้ที่เดิมได้อีกครั้ง และดำเนินพิธีต่อ แต่ก็ไม่ทันได้เขียนคำร้องอีกเช่นเคย คุณตาชั้นสี่เข้ามาแย่งยันรูปคนไป แล้วนำไปซ่อนในห้องบูชาเทพยินหยาง เป็นอีกรอบที่จือฝูต้องนำยันรูปคนกลับมาวางไว้ที่เดิม จือฝูคิดว่ารอบนี้คงไม่มีอะไรแล้ว เขาลงมือเขียนอีกครั้ง แต่เมื่อหมึกสีดำถูกเขียนลงไปในกระดาษ กระดาษก็เต็มไปด้วยตัวอักษรสีแดงที่เขียนว่าอายุติธรรม จนตอนนี้หน้ากระดาษเต็มไปด้วยสีแดง ยันรูปคนที่ถูกเขียนว่าเหนียโมลี่ก็กลายเป็นเหนียโมฉี นี่มันอะไรกัน ยันนี้เป็นชื่อโมลี่ไม่ใช่เหรอ จือฝูคิดในใจ ความกังวลยังไม่ทันหายไป วิญญาณของพ่อแม่โมฉีได้นำยันรูปคนและพู่กันหายไป นี่มันอะไรกันเนี่ย พวกท่านต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ นี่เป็นครั้งที่สามแล้ว ที่วิญญาณทุกคนพยายามขัดขวางเขา เขาคิดไม่ตกจริงๆว่าเขาจะทำยังไงดี ขณะที่จือฝูกำลังใช้ความคิด ก็เหลือบไปเห็นที่จัดแสดงละครหุ่นเงา แต่ดูเหมือนว่าตัวละครหุ่นเงายังขาดไปอีกตัวหนึ่ง เมื่อจือฝูตามหาตัวละครอีกตัวเจอ การแสดงละครหุ่นเงาก็เริ่มขึ้น จือฝูได้รู้ความจริง แท้จริงแล้วคนที่เขาอยู่ด้วยมาตลอดเจ็ดวัน ไม่ใช่โมชี แต่เป็นโมลี่ โมชีของเขาในตอนนี้กลายเป็นวิญญาณไปเสียแล้ว วิญญาณของโมชีใช้โอกาสในวันสารทจีนในการแก้แค้น และขัดขวางไม่ให้จือฝูทำลายวิญญาณของเธอ แต่ไม่แคล้วที่จือฝูก็ยังติดยันกันเธอไว้ ไม่ให้เข้าไปจัดการโมลี่ได้ และเมื่อเวลาฟ้าสาง วิญญาณของโมชีจะอ่อนแอ และเขาทั้งคู่จะจากกันตลอดกาล จือฝูตกตะลึงกับความจริงที่เกิดขึ้น เขาเอ่ยถามโมชีถึงวิธีการที่จะช่วยเธอได้ หุ่นเงาได้ล่องลอยนำทางเข้าไปยังบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้อยู่หลังวัดเชิงหวง เขาได้พบรูปถ่ายของหญิงสาวที่หน้าตาเหมือนกับโมชี และคุณยายที่เขาเจอหน้าหมู่บ้าน นี่คงเป็นบ้านที่โมลี่อยู่สินะ เรื่องนี้มันยังไงกันแน่ จือฟูคิดในใจ ไม่นานคุณยายก็มาไขความกระจ่างให้กับเขา แท้จริงแล้วคุณยายคนนี้ไม่ใช่แค่หมอตำแยทำคลอด แต่เธอมีความสามารถในการจัดการงานศพ ขับไล่วิญญาณและสิ่งชั่วร้ายอีกด้วย ด้วยความที่เธออายุเยอะ เธอหวังว่าการเลี้ยงดูเด็กในบั้นปลายชีวิต อย่างน้อยก็ยังมีคนมาดูแลเธอก่อนที่เธอจะจากไป เธอคิดเพียงแค่ว่าถ้าโมลี่ไม่เข้าไปในหมู่บ้าน ก็คงไม่มีปัญหาอะไร เมื่อโมลี่เติบโตขึ้น คุณยายก็ส่งเธอไปเรียนนอกหมู่บ้าน ให้พบเจอกับโลกกว้าง เมื่อเวลาผ่านไปถึงสองปี โมลี่กลับพบกับศิษย์พี่ของคุณยาย ศิษย์พี่บอกกับคุณยายว่าโมลี่มีแวว เขาจะรับโมลี่ไปเป็นศิษย์ คุณยายพยายามปรามโมลี่ว่าอย่าไปยุ่งกับเขา เขาคนนี้เป็นคนมุ่งฝั่งสายดำ แต่โมลี่กลับรู้สึกว่านี่เป็นโอกาส เพราะที่ผ่านมาแสนไม่ยุติธรรมกับเธอ เธอเลยฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อนำทุกอย่างที่เป็นของเธอคืนมา ด้วยความรักที่มีต่อโมลี่ คุณยายพยายามเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อจัดการกับหลักฐานต่างๆที่โมลี่ทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นการรื้อบ้านตระกูลเหนีย เพื่อเอาของของโมชีมาทำพิธี แต่คุณยายก็ถูกวิญญาณของเด็กน้อยแย่งไม้เท้าไป เมื่อจะนำรูปพ่อแม่ของโมชีไปเผาที่วัด แต่ก็ดันเจอจือฝูเสียก่อน ขณะที่จือฝูกำลังฟังความจริงจากคุณยาย วิญญาณของโมชีก็ปรากฏตัวขึ้น ทำให้คุณยายวิเคราะห์ได้ว่า จริงๆ แล้วโมชียังไม่ได้จากไป นี่เป็นเพียงวิญญาณหลุดออกจากร่างเท่านั้น ยังมีวิธีช่วยเหลือเธอได้ จือฝูรีบถามหาวิธีที่จะนำเจ้าสาวของเขาคืนมา คุณยายบอกว่าให้ไปร้านขายของที่ใช้ในงานศพ ศิษย์พี่ของเธออยู่ที่นั่น เขาน่าจะใช้สถานที่นั้นทำพิธี และร่างที่ยังหายใจของโมฉีคงอยู่ที่นั่นเช่นกัน ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่นาที เวลาเหลือเพียงอีกแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ถ้าจือฝูไปช่วยโมฉีไม่ทัน เขาทั้งคู่จะจากกันตลอดกาล ตอนนี้จือฝูเจอร้านขายของสำหรับพิธีศพแล้ว เขาบุกเข้าไปทันที บรรยากาศในร้านไร้ผู้คน ในร้านเขาพบโลงศพตั้งตระหง่าอยู่ ในนั้นจะมีโมชีหรือเปล่านะ ภายในร้านแห่งนี้แทบจะไม่ต่างกับร้านขายของทั่วไป แต่มันจะต้องมีห้องลับอยู่อย่างแน่นอน เขาพยายามสำรวจภายในร้านพบประตูลับลงไปยังห้องใต้ดิน ประตูลับนี้มันถูกซ่อนอยู่พรมใต้เก้าอี้ การลงไปข้างล่างไม่ใช่เรื่องง่าย ศิษย์พี่คนนี้ยังวางกลไกเป็นรหัสลับเพื่อเปิดประตูไปยังชั้นใต้ดิน ขณะที่จือฝูกำลังตามหารหัสลับเพื่อเปิดประตู โลงศพที่ตั้งอยู่กลางร้านก็เกิดเสียงดังขึ้น เสียงดังนั้นราวกับมีใครอยู่ข้างใน ด้วยความกังวลว่าในนั้นอาจจะเป็นร่างของแฟนสาวของเขาก็ได้ เขาพยายามเปิดฝาโลง แต่ก็ไม่สามารถเปิดออกมาได้ เพราะมันถูกตอกไว้ด้วยตะปู เมื่อไขรหัสลับได้แล้ว เขาก็รีบลงไปเพื่อหาอุปกรณ์สำหรับเปิดฝาโลง เหมือนเช่นเคย ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยกลไกปริศนาที่พระเอกของเราจะต้องไขปริศนาซะก่อน จึงจะได้สิ่งของนั้นมา ในที่สุดเขาก็ได้ไม้เกาหลังมาหนึ่งอัน เขารีบนำไม้เกาหลังนี้ไปเปิดโลงศพ ปรากฏว่าเมื่อเปิดโลงออกมา ในนั้นกลับเป็นเพียงตุ๊กตากระดาษเท่านั้น แล้วโมชีของเขาอยู่ที่ไหนกัน หรือว่าภายในห้องใต้ดินจะยังมีประตูลับอีก เขาลงไปชั้นใต้ดินอีกครั้ง และแน่นอนเป็นไปอย่างที่เขาคิด จือฝูเจอประตูลับ มันถูกซ่อนอยู่หลังชั้นหนังสือ เขาที่พยายามเลื่อนชั้นหนังสือ ก็ดันถูกขัดขวางด้วยวิญญาณตุ๊กตากระดาษผู้ชาย ที่เขาไปเปิดเจอในโลง มันต้องการอะไรกันนะ ถึงมาขัดขวางเขา ขณะที่จือฝูกำลังใช้ความคิด ก็มีเสียงจากประตูนอกร้าน นั่นก็คือเนียโมลี่และนักบวช ทำให้จือฝูรู้ว่าศิษย์พี่ของคุณยาย ก็คือนักบวชคนนั้น คนที่เคยช่วยจือฝูตอนที่อยู่อพาร์ตเมนต์ หนิงจือฝู คุณช่างเป็นคนที่ลุ่มหลงในรักเสียจริง จือฝูระเบิดคำถามใส่โมลี่ว่าทำแบบนี้กับน้องสาวตัวเองได้ยังไง ผู้หญิงตัวเล็กอย่างฉันจะฆ่าคนได้ยังไงกัน นั่นมันบาปมหันต์เชียวนะ ฉันก็แค่ใช้วิธีไล่วิญญาณ เพื่อให้เธอได้หลับอย่างสบายก็เท่านั้น นักบวชบอกโมลี่ว่าจริงๆแล้วไม่น่าใจร้อน น่าจะรอให้พ้นวันปล่อยผีเสียก่อนแล้วค่อยลงมือ เพราะวันที่เจ็ดตรงกับวันปล่อยผีทำให้เขาแทบเอาชีวิตไม่รอด ใกล้ถึงวันแต่งงานพวกเขาแล้ว ฉันรอให้พวกเขาแต่งงานกันเสร็จไม่ได้หรอก อีกอย่างนะท่านอาจารย์ ท่านจะได้ทำพิธีขับอายุไขได้เร็วๆยังไงล่ะ ซึ่งอาจจะทำให้ท่านอาจารย์ได้รับพรหลายปีเลยนะ พอจือฝูได้ยินดังนั้น เขาบอกกับเธอว่าทำไมเธอถึงได้โหดร้ายขนาดนี้ โมชีทำอะไรผิดอย่างนั้นเหรอ ฉันโหดร้ายเหรอ คุณรู้ไหม หลายปีมานี้ฉันใช้ชีวิตยังไง ฉันโตมาคนเดียวในป่า ฉันเข้ามาใกล้หมู่บ้านไม่ได้ และต้องไม่ให้ใครเห็นฉัน คุณรู้ไหม ฉันหาเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่ต่ออยู่เสมอ ฉันทั้งขอร้องเทพ บูชาพระก็แล้ว ฮะ แม้แต่มหาลัยฉันก็ยังเรียนจิตวิทยา แต่ไม่มีใครให้คำตอบฉันได้เลย มีวันหนึ่ง ฉันตั้งใจจะทุบรูปปั้นพระโพธิสัตว์หกแขน แต่พอยืนอยู่ตรงหน้ามัน ฉันก็นึกขึ้นได้ นั่นมันก็แค่รูปปั้น แต่พวกที่รังแกคนดี และกลัวความชั่ว คือคนโง่พวกนั้นต่างหาก โลกโหดร้ายใบนี้ต่างหาก ที่กลืนกินคนอ่อนแอ ฮะ ชีวิตของโมชีเหรอ ทุกอย่างในโลกใบนี้ ต่างก็ต้องไขว่คว้ามาด้วยตัวเองทั้งนั้น ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม สิ่งที่ควรจะเป็นของฉันมาตั้งแต่แรก ไม่ควรตกเป็นของใคร จะว่าไปแล้ว เรื่องมั่นหมายน่าจะเป็นเราสองคนนะ ชีวิตของเธอควรจะเป็นของฉันต่างหาก คุณเองก็เป็นของฉันเหมือนกัน ฉันแอบดูคุณมานาน รู้จักคุณทุกอย่าง บางครั้งฉันก็ปลอมตัวเป็นเธอ แล้วไปพบเพื่อนๆของเธอ แต่ไม่มีใครดูออกเลย หลายวันมาเนี้ย คนที่อยู่ข้างคุณก็คือฉัน คุณเองก็ดูไม่ออกใช่ไหมล่ะ ฉันกับเธอก็ไม่ต่างกันเลยใช่ไหม ฉันว่าคุณก็เป็นคนที่ใช้ได้เลยนะ หล่อฉลาด รวย ที่บ้านก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ทำไมคุณไม่ลืมเธอ แล้วมาอยู่กับฉันซะเลยล่ะ ขณะที่โมลี่กำลังยี่ยวนกวนประสาทจือฟู จือฟูก็อดไม่ได้ที่จะว่าหล่อนว่าเธอบ้าไปแล้ว ฮ่า หลงไหลเธอซะจริง งั้นคุณก็ตายไปพร้อมกับเธอเลยละกัน หลังจากที่คุณหายตัวไป แม่ม่ายที่น่าสงสารอย่างฉัน เนียโมชี ก็จะได้สืบทอดมรดกของสามี และอาศัยอยู่ตัวคนเดียว โมลี่จากไปด้วยคำพูดถากถาง และมั่นใจว่าจือฟูไม่มีทางทำแผนที่เธอวางไว้พังทลายได้ จือฟูนำเงินไปใส่ไว้ในปากของตุ๊กตากระดาษที่อยู่ในโลง เพื่อให้มันเลิกขัดขวางเขา ซึ่งเป็นไปตามที่เขาคิดไว้ ในที่สุด เขาก็เข้าไปในประตูลับที่ถูกซ่อนอยู่ในชั้นใต้ดิน และแล้วเขาก็ได้เจอหญิงที่รัก ร่างกายของเธอซีดเผือก แต่ยังคงมีลมหายใจ ลมหายใจที่ดูจะอ่อนแรงลงไปทุกที เขาต้องรีบจัดการนำวิญญาณของเธอคืนร่างให้ไวที่สุด จือฝูรวบรวมของจัดห้องทำพิธี ให้เป็นไปตามหลักฮวงจุ้ย เพื่อนำวิญญาณโมชีคืนมา เมื่อวางดาบ ซึ่งเป็นของชิ้นสุดท้ายในการจัดห้องทำพิธี ตุ๊กตากระดาษสีขาวก็ลอยมาพร้อมกับเมฆหมอก นั่นคือโมชี ดูเหมือนทุกอย่างจะจบลงอย่างง่ายดาย เพียงแค่โมชีเข้าร่าง แต่กลับไม่ใช่ กระจกแปดเหลี่ยมดูดวิญญาณของโมชีเข้าไปในนั้นทำให้เธอไม่สามารถเข้าไปในร่างได้เขาจำเป็นจะต้องทำลายกระจกนั่นให้แตกเสียก่อน จือฟูต้องกลับมาหาของอีกครั้งเพื่อทำให้กระจกแตก โชคดีของคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ จือฟูมีเหล่าวิญญาณที่เขาเคยช่วยเหลือมาช่วยเขาไม่ว่าจะเป็นวิญญาณของเด็กน้อยข้างบ้านโมชีหรือวิญญาณตุ๊กตากระดาษสาว เมื่อเขาทำลายกระจกแปดเหลี่ยมได้ดวงไฟวิญญาณของโมชีก็ล่องลอยออกมาอีกครั้ง จือฟูต้องทำการสั่นกระดิ่งเพื่อเชิญวิญญาณของโมชีเข้าร่าง ขณะที่เขากำลังสั่นกระดิ่งโมลี่ก็เข้ามาห้ามเขาเธอสั่งให้เขาหยุดสั่นกระดิ่งเดี๋ยวนี้เพราะภายในร้านกักขังวิญญาณชั่วร้ายไว้มากถ้ายังสั่นต่อไปวิญญาณพวกนั้นจะนำพาพวกเขาไปยังโลกของพวกมัน จือฟูไม่เพียงไม่สนใจเขายังคงสั่นกระดิ่งต่อไปเหล่าวิญญาณมากมายพวยพุ่งเข้ามาทำร้ายโมลี่กับนักบวชก่อนที่ทั้งคู่จะจากไปโมลี่ทิ้งคำพูดอาฆาตไว้ว่า หนิงจือฝู ต่อให้ฉันเป็นผีฉันก็ไม่ปล่อยแกไปแน่หลังเที่ยงคืนสัญญาณมือถือกลับมาอีกครั้ง จือฟูโทรแจ้งตำรวจตำรวจมาช่วยพวกเขาไว้ได้ ตำรวจพบเหนียโมลี่กับนักบวชนอนสลบอยู่ในห้องใต้ดิน ตำรวจยังพบหลักฐานว่าแท้จริงนักบวชนี้เป็นนักบวชเก๊โกงเงินคนอื่นจนทำให้คนคนนั้นทนอยู่กับโลกใบนี้ต่อไปไม่ได้ทั้งคู่ถูกดำเนินคดีหลายคดีแต่ว่าเมื่อทั้งคู่ลืมตาตื่นขึ้นมาก็เสียสติ นอกจากกินแล้วก็นอนไม่สามารถทำอะไรได้อีกเลย ยังไม่พอ จิตแพทย์ยังพบว่าพวกเขาใช้ยาบางอย่างทำให้เส้นประสาทเป็นอัมพาตและทำให้เกิดภาพหลอน จือฟูและโมชีก็โดนยาชนิดเดียวกันด้วยในกรณีของจือฟูตลอดเวลาเจ็ดวันที่ผ่านมาเขาโดนโมลี่คอยผสมยาลงไปในอาหารของเขาทำให้เขามีอาการประสาทหลอนและคิดว่าตัวเองเห็นผี ส่วนโมชีเธอโดนยาในปริมาณมากทำให้อยู่ในสภาพเจ้าหญิงนิทรา เมื่อตื่นขึ้นมาก็จำอะไรไม่ได้เธอจำได้เพียงแค่ว่าเธอตามหาจือฝูในความฝันที่นั่นมืด และไม่มีที่สิ้นสุด และเธอได้เห็นผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนกับเธอกำลังร้องไห้ เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้งานแต่งของทั้งคู่ถูกเลื่อนออกไป
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ผมหาคุณเจอแล้ว ครั้งนี้ คือคุณจริงๆ